กลิ่นมันเหมือนช็อกโกแลตอะ ชิมหน่อย อืม
อุ้ยอุ้ยแป้นให้หมากินช็อกโกแลตอุ้ยเอาแล้วเอาแล้ว
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Japan and Friends เข้าเทศกาลวาเลนไทน์
เออ
เราก็จะทำช็อกโกแลตให้คนรักของเรา
นั่นก็คือ
จุ๊มเหม่งเจไดใจด
โอ้โหเอ้ยแล้วหมากินได้เหรอพี่
ี คือจริงๆอะหมากินช็อกโกแลตไม่ได้ แต่ว่าวันนี้เราใช้
อ่า
Carob ซึ่งมันเป็น superfood นะอันเนี้ย คือจริงๆเขาใช้แทนโกโก้แหละ แต่ว่าอันเนี้ยมันไม่มีคาเฟอีน
อ่า
ซึ่งน้องหมากินได้ ส่วนประกอบก็มีผง Carob แล้วก็ถั่ว
นี่ด้วยนี่ด้วยน้ำมันมะพร้าว
แล้วก็น้ำมันมะพร้าว
อืม
แค่นี้เลย
แค่นี้เหรอ
แค่นี้เลย จริงๆแล้วอะใช้ peanut butter ก็ได้นะ แต่ว่า peanut butter สำหรับน้องหมาเนี่ยต้องเลือกชนิดที่ไม่มีน้ำตาลแล้วก็ไม่ใส่เกลือ ซึ่งในตลาดมันหายากเราก็เลยต้องทำเนยถั่วเองซึ่งเนยถั่วเนี่ยทำง่ายมาก
ครับ
เดี๋ยวเราไปดูวิธีทำกันเลย
เย
ไป่ ลุย อันนี้ยังดิบอยู่ โอเค เริ่มต้นเลย เราก็เอาถั่วเนี่ย มาคั่ว
คั่วไฟประมาณไหนจ๊ะ
คั่วอ่อนสุดเลยจ้ะ
อืม
คั่วให้มันแค่แบบสุกพอ
คั่วแบบนี้นี่ใช้เวลานานไหมพี่
ไม่นานฮะ ประมาณสิบนาทีไม่ถึงนะ ไม่ถึง ทำทีก็เก็บไว้ทำอย่างอื่นได้ด้วยเลย
เออ
เรียบร้อย
เยี่ยมเยี่ยมปึ๊บปึ๊บปั๊บนี่เทแบบมืออาชีพ
เลอะเทอะเลย
ขั้นตอนต่อไปนะคะ เราก็
นี่ไงเต็มพื้น
อุ้ย
นี่
อันนี้เราต้องใช้เครื่องปั่นที่แรงค่อนข้างสูงนะ คือบางทีถ้าเกิดว่าใช้เครื่องปั่นแรงน้อยๆอ่ะมันจะน็อกกลางทาง
อ๋อ
ร้อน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  โอเค สาม สอง หนึ่ง
โอ้ย
อันนี้จุมชอบมาก น้ำมันมะพร้าว วันนี้ได้กินครับ
หรือหรือหรือเราต้องใส่น้ำซุปไหมพี่
<laughs> ทำไมดูบอมไม่มั่นใจเลย <laughs> มันเป็นได้ที่ทำมาแล้ว <laughs> มันทำมาแล้ว
ได้ใช่ไหมได้ใช่ไหมพี่
บอมแบบว่า
จุมให้สัญญาแล้วว่าจะสั่งแกร็บแล้ว
เคยทำมาก่อน มันต้องสำเร็จ เนยถั่วของเราเป็นยังไงบ้างนี่อุ้ย จุ้ม จุ้มดูสิ อุ้ย น่ากินมาก เอ้ย จุ้ม โอ้โหย จุ้ม จุ้ม คอยแป๊บนึง คอย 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 จุ้ม
เหมือนลิ้นในนี่เลยตัวกินมดเลยอะ ตัวกินมดในสารคดีอะ
คอย จุ้ม มันน่ากินใช่ไหมรู้ อดใจ อดใจ
แต่ใช้เวลาทำนานเหมือนกันนะเนี่ย
นานเหรอ
อุ้ยอุ้ยขอโทษ
<laughs> สกาย
อ๋อ
ต่อไปเราก็เอาเนยถั่วที่ได้เมื่อกี้นะ ใส่ผง Carob นี่คือพระเอกของช็อกโกแลต กลิ่นมันเหมือนช็อกโกแลตอะใส่สี่ช้อนโต๊ะ สอง ถ้ามัน fail นี่จุ๊ม รับผิดชอบนะ เพราะจุ๊มกินเลยมันไม่ไม่ได้สัดส่วนแล้วอะเสร็จแล้วเราก็คนให้เข้ากัน ถ้ามันหนืดไปเราก็ใส่น้ำมันมะพร้าวเข้าไป coconut oil เราเกรดดีมาก เฮ้ย มันอร่อยขนาดนั้นเลยเหรอ คอย
ห่วย
คอย จุ๊มเหม่ง
นี่นี่เป็นแล้ว
จุ๊มจุ๊ม จุ๊ม listen to me please please ห่วยห่วย ห่วย เดี๋ยวเขาหาว่าจุ๊มไม่สั่งสอนปั้นไม่ได้สั่งสอนจุ๊มนะ จุ๊มนั่งได้ไหมคะ จุ๊มคะ จุ๊ม จุ๊มนั่งแป๊บหนึ่งนั่ง นั่งแป๊บหนึ่งโอ้ย พูดดีๆไม่เชื่อเหรอ คอย คอย
เจไดคอยนานแล้ว
อายาโย ชิมหน่อย อืม อร่อย
แซ่บบ่
อืม
แซ่บ
นี่เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราจะเอาไปเท แต่ว่าก่อนเทเนี่ย เราจะให้จุ๊มเหม่งชิมก่อนว่ามันอร่อยไหม แต่ว่า
เอางี้ดีกว่าผมว่าวัดกันเลยถ้าถ้าจุ้มกินแปลว่าอร่อย
โอ้โห เป็นไงลูก
ช็อกโกแลตครั้งแรกในชีวิตของจุมอุ้ยอร่อยมากเลย
ภูมิใจมาก ณ จุดนี้
นี่มัดแบบเชฟเลยนะเนี่ยเชฟ
เชฟเลย
หรือเราเอาอันใหญ่ก่อนไหมพี่
เชฟกำลังเบอร์แล้วทำไมมันมีขนหมาวะ
เออเชฟกำลังเบอร์
<laughs> อะชิบชิบตอนนี้หมาไปกินข้าวอยู่นะคะ เราก็เลยรีบเอาเวลาที่หมาไม่อยู่เนี่ยแหละ มาบีบเป๊ะเวอร์ เป๊ะตรงไหนก่อน เป๊ะกี่โมง <laughs>
ช่องนี้ของจุ้มแน่ช่องเยอะๆอ่ะ
โอ้โห เฮ้ย เดี๋ยวนะ ตอนแรกๆมันก็ดีนะ โอเค นี่ก็คือหน้าตาของพวกเรานะคะ เมื่อกี้โดนใจดีปาดไปฟรบ้
โอ สวยมาก
สวยมาก มาลุ้นกันว่ามันจะแข็งไหม โอเค เดี๋ยวเจอกัน บ๊ายบาย โอเค ไป รอ นี่เดี๋ยวเราจะจัดกล่องให้สวยๆ เป็นแบบช็อกโกแลต
อ่านี่คือแบบแช่ออกมาเสร็จแล้ว
แช่เสร็จแล้วท่าทาง
อันใหญ่ๆค่อยไว้ใส่นี่แล้วกัน
ผู้ชายผู้ชายใจร้อน ผู้ชายไม่ไหวแล้ว ผู้ชายไม่อยากรอแล้ว
ต่อได้เลยค่ะ
มา ได้เวลากินกันแล้ว
โอ้โหไหนดูหน้าตาหน่อยสิโอ้โห
นี่ สุดยอดช็อกโกแลตของเรา โอเค ให้หนุ่มๆกินก่อน เออ ให้ผู้ชาย ให้ผู้ชาย โอ้โห โอ้โห ไม่ชิมเลยอ่ะ ไม่แบบไม่
ไม่ดื่มด่ำเลย
เออ ไม่ดื่มด่ำกับช็อกโกแลตเลยอ่ะ ดูกินดิ
อุตส่าห์ปั่นถั่วตั้งนาน กินวิเดียวหมด
โอ้โห ดู
เอาจริงไอ้ช็อกโกแลตมันสัมผัสลิ้นหรือยังหรือว่ามันกลืนเข้าไปเลย สัมผัสลิ้นหรือยัง
อืมอาเจไดเจได โอ้โห โอ้โห หมดแล้วอะ เร็วมากอะ
หมาเขารู้ตัวหรือยังว่าเขาได้กินไปแล้วสิ่งที่เราตั้งใจทำเป็นชั่วโมงเมื่อกี้มันแค่ออเดอร์ไปเอามาเพิ่ม
เอ อ
มันยังไม่รู้รส
<laughs> เดี๋ยวเราไปดูกันว่าเรามีชิ้นใหญ่อีก
อยู่ไหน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 
นี่
โอ้โหนี่ถ้าห่อฟอยล์ดีๆนี่ไปขายในร้านสะดวกซื้อได้เลยนะ
มา
ไปไปกินข้างในกันไปกินข้างใน
จะละลายแล้วจะละลายแล้วโอ้
ถ้าเป็นคนรีวิวจะเป็นยังไง
อืม อืมอร่อยเอ้ย
เหมือนอะไรรสชาติเหมือนอะไร
ในถั่ว โอ้
อ๋อมันคือเนยถั่วเนยถั่วรสช็อกโกแลตเหรอ
ใช่
แล้วหวานไหม
หวาน มันมีความหวานเฉยเลยโอ้ย เฮ้ยหมดแล้วอ่ะหุย
โอ้โหโอ้โห โอ้ยโอ้ยพี่แป้นให้หมากินช็อกโกแลตอุ้ยเอาแล้วเอาแล้ว
จบเลยหมดสรุปว่าวาเลนไทน์ปีนี้ของเราก็ได้ทำช็อกโกแลตให้หมากินอร่อยมากแล้วก็เร็วมากด้วยเป็นเมนูหนึ่งที่ทุกคนสามารถทำตามได้ง่ายๆมากเลยนะเพราะว่ามันมีส่วนผสมแค่
เอาแล้ว อืม แค่นั้นแหละ
สามอย่าง
สามอย่าง
เออง่ายมาก
ช็อกโกแลตมันก็ไม่ได้อันตรายอย่างที่คิดนะ
ใช่
ถ้าเกิดว่าใครมีเมนูเด็ดๆหรือว่าอยากให้เราทำนะสามารถคอมเมนต์บอกใต้คลิปนี้เลยนะ
อร่อยจังตังอยู่ครบ
<laughs>